สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการนี่ dot product ฟังชื่อก็ไม่คุ้นเคยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ไม่เข้าใจด้วยนะครับ พูดเล่นนะครับ อันดับแรกถ้าอาจารย์จะบอกนะครับก็คืออย่างนี้ครับ อาจารย์เขียนไว้ค่อนข้างละเอียดนะ อาจารย์บอกว่า dot product ถ้าพูดให้ไม่เข้าใจ ก็จะเรียกว่าผลคูณทางเวกเตอร์นั่นไง แล้ว มันคือยังไงนะครับ มันคือคูณยังไงล่ะนะครับ คูณแล้วมันได้อะไร คือถ้าพูดแบบนี้มันก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วมันคือเป็นวิธีการหนึ่งเนาะ ไอ้ dot product เนี่ย มันคือวิธีการหนึ่ง แล้วก็เป็นเครื่องมือในการคำนวณเวกเตอร์ตั้งแต่ 3 มิติ หรือแม้แต่ใน 2 มิติมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะหาอะไรเดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะครับ ว่าเพื่อที่จะหาอะไร อาจารย์ให้ความหมายมันต่อเนาะว่า dot product หรือผลคูณทางเวกเตอร์เนี่ยมันมีความสำคัญและมีประโยชน์ในหลายสาขา ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ด้านวิศวกรรมนะครับ ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรรม รวมถึงเอาไปใช้ในการคำนวณในปัญหาทางคณิตศาสตร์ เราสามารถนำผลคูณของ dot product เนี่ยเอาไปใช้ในการประยุกต์ต่างๆ ดังนี้นะ อาจารย์สรุปไว้ให้อย่างนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า dot product คืออะไรนะ แต่งานของวิศวโยธาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอามาเป็นการ projection แรงนะครับ การฉายแรงนะครับ มาดูต่อนะครับ อาจารย์เชื่อว่าน้องๆที่ฟังอยู่นะครับ ก็อาจจะยังเอ๊ะมันยังคืออะไรเนาะอาจารย์พูดมาผลคูณก็ไม่เข้าใจ มันคือเครื่องมืออะไรก็ยังไม่รู้นะครับ ตรงเนี้ยเราไม่เข้าใจแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นสมการต่างๆ ยังไม่ได้ลองนะครับมาดูต่อนะครับ 1. มาประยุกต์ใช้ในการคำนวณหามุมของเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์เนาะอาจารย์กำหนดให้เวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นะครับ เมื่อ ถ้าเรารู้เนาะ ที่ผ่านมาเราเรียนเนี่ย เราสามารถที่จะหาเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์ได้แล้วเวกเตอร์ A ก็ axi ayj azk นะครับเวกเตอร์ B ก็ a bxi bxj bzk อย่างนี้นะครับ อันนี้เราหาได้แล้วตั้งแต่การเรียนตั้งแต่คราวที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ธรรมดาที่มันออกจากจุด origin หรือจะเป็นเวกเตอร์ที่เป็น position vector นะครับ ซึ่งเมื่อเราเอา 2 ตัวมา dot สัญลักษณ์ของการ dot คือจุดระหว่างเวกเตอร์ตรงนี้นะครับ มันก็คือเหมือนกันคูณนั่นแหละ มันจะเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ A นะครับ คูณกับขนาดของเวกเตอร์ B นะครับ แล้วก็คูณกับ cos เซตาไอ้ cos เซตาคือมุมระหว่างมันนะครับ มุมระหว่างมันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอติดสูตรตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ติดสูตรตรงนี้เอาไว้ก่อนว่ามันเป็น เมื่อเรา dot ออกมาแล้วเราจะสามารถเอาไปใช้หามุมที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลืองนี้ได้นะครับ ซึ่ง มุมต่างๆ มันก็มีความสำคัญต่อทางวิศวกรรมแล้วก็ทางฟิสิกส์เนาะ ดูต่อเนาะ ในการตรวจสอบความตั้งฉากหรือความขนานนะครับ เราก็สามารถใช้การ dot product ก็ได้ ถ้าเกิด dot ออกมาแล้วค่าของมันนะครับ ออกมาเป็น0นะครับ ก็แสดงว่า เวกเตอร์2เวกเตอร์นั้นนะมันตั้งฉากกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต่อมา 3 ก็คือใช้ในการคำนวณฟิสิกส์นะ ในทางฟิสิกส์ dot product เนี่ยใช้ในการคำนวณหางานนะครับ ซึ่งเป็นผลรวมของกำลังและการเคลื่อนที่ของวัตถุในทิศทางเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ใน static นะครับ ก็อาจ จะข้ามไปก่อนเนาะในฟิสิกส์เราไปใช้กันอีกทีหนึ่งนะครับ 4 ก็คือ การคำนวณหา projection ของเวกเตอร์นะครับ คือการฉายนะครับ การฉาย ตัว แรงตัวหนึ่งไปหาแกนแกนหนึ่งที่เราอยากจะ projection ไปหามันนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราได้ใช้นะใน static นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่ประมาณอย่างนี้แหละ1ประมาณ 4 ตัวนะครับ ทั้งหมดมันเป็นการประยุกต์เนาะสำหรับการใช้ dot product แต่ในทาง วิศวกรรมโยธา เราก็จะใช้กันหลักๆอยู่น่าจะ 1 2 4 นะครับ เป็นหลัก ถ้าเรายังไม่เข้าใจเราดูต่อไปนะครับ เราดูต่อไปเนาะ ทีนี้มาดูนะครับ เราอาจารย์จะเขียนภาพมาจะแสดงภาพแล้วเราจะได้เห็นภาพแล้วจะเข้าใจมากขึ้นกับการ dot product นะครับ ทีนี้ dot product สมมุติว่าให้เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆไล่ไปนะครับ dot product ของเวกเตอร์ A และ B นะครับ เราจะเขียนในสัญลักษณ์แบบนี้นะ จริงๆควรใส่อันนี้ไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นเวกเตอร์นะครับ มันอ่านว่า a b นะ a b นะครับ โดยกำหนดการคูณของขนาดความยาวของ A และ B มีค่าและค่าโคไซน์ของมุมเซตานะ อาจารย์พิมพ์มุมเซตาลำบากอาจารย์เขียนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นสูตรมันก็จะออกมาแบบนี้ครับ ถ้าเรามีแรงอยู่ 2 แรงนะครับ มีแรง A นะครับ มีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับ ซึ่งทำมุมเซตาอยู่นะครับ เมื่อ dot การ dot กันนะครับ ผลของการ dot เนี่ยสองตัวนี้มา dot กันเนาะ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เนี่ย ผลมันจะได้เท่ากับ ขนาดของ A คูณขนาดของ B แล้วก็คูณ cos เซตานะครับ นี่คือผลที่ออกมา ผลที่ออกมาได้เป็น ปริมาณสเกลานะ ไม่มีทิศทางอะไรเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราได้แค่สมการตัวนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะครับ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เรามาดูต่อนะครับ ในสมการต่อไปนะครับ จากสมการที่2-12 เนี่ย ถ้าเราเขียนนะครับ แกน x นะครับ กับแกน y ลักษณะแบบนี้นะครับ แกน x นะครับ แล้วก็แกน y ลักษณะแบบนี้ i จำได้ไหม i ก็คือ unit vector ที่มันวิ่งไปทาง i เนาะ แล้วก็ j ก็คือ unit vector ถ้าเราเอา i i นะครับ เอา i i นะครับ แล้วมาแทนในสูตรนี้นะครับ มาแทนในสูตรนี้นะครับ นี่ แทนในสูตรนี้ ผลของมันก็คือขนาดของ i เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 1 นะ unit vector มันจะมีขนาดเท่ากับ 1 นะ สอนไปแล้วนะครับ เท่ากับ 1 i ก็เท่ากับ 1 cross กัน cross คือเนี่ย i dot i ก็คือ i ทับกับ i อย่างเงี้ยนะครับ ทิศทางของ unit vector มันก็จะได้ค่ากดเครื่องคิดเลขออกมา มันจะได้ค่าเท่ากับ 1 เพราะ cos 0เท่ากับ 1 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น i นะครับ i dot j นะครับ มันก็1คูณ1 cos 90 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมามันก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ซึ่ง นะครับเราสามารถหาได้เนาะเวกเตอร์ A เท่ากับ A I A x I นะ a x I a y j a z k นะครับ b x i b y j b z k เนี่ยเอามา dot กันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนการคูณเนาะ สองตัวนี้จะเกิดการคูณกระจายเข้าไปนะ ชุดนี้กระจายเข้าไปนี่ กระจายเข้าไปนี่ กระจายเข้าไปนี่ เขาก็เลยบอกว่าการ dot มันคือการคูณนั่นแหละนะครับ การคูณทางคณิตศาสตร์ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ มันจะได้ออกมาเป็นชุดแรกตัวนี้ ต่อไปเราก็เอา ay คูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไป มันก็จะได้ออกมาเป็นชุดนี้นะครับ ต่อไปเราเอา az คูณกระจายเข้าไป นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นชุดนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเมื่อไรก็ตาม ถ้าเรา เอา i dot i มันจะมีค่าเท่ากับ 1 เอา i dot j หรือเอา i dot ตัวที่มันตั้งฉากนะครับ ไม่ว่าจะ i dot k นะครับ มันก็จะเท่ากับ1คูณ1คูณ cos 90 มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ไม่ใช่ตัวเหมือนกัน อย่างยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ i j มันมีค่าเท่ากับ 0 เราก็จะสามารถตัดมันทิ้งออกไปได้ ตัวนี้ตัดทิ้ง ตัวนี้ก็ตัดทิ้ง ตัวนี้ตัดทิ้ง ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ตัดทิ้ง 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 ตัวนี้เก็บไว้ ตัวที่เก็บไว้อาจารย์วงสีเขียวนะครับ ทีนี้ i i มันก็มีค่าเท่ากับ 1 j j มีค่าเท่ากับ 1 k k มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ สมการสุดท้ายมันจะเหลือเท่านี้ครับ เมื่อเวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ax คูณ bx บวก ay คูณ by บวก az คูณ bz เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราสามารถหาเวกเตอร์ a ได้แบบ Cartesian vector หรือเวกเตอร์ b แบบ Cartesian vector ได้ เราก็สามารถเอาเฉพาะพจน์ที่มันเป็น ax ขนาดของมันนะ ax bx มาคูณกัน ay by มาคูณกัน แล้วก็ az bz มาคูณกันนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมา ซึ่งเมื่อเรา dot แล้วนะครับ ค่าที่ออกมามันจะเป็นปริมาณสเกลาร์ก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาไม่มีทิศทางนะครับเราได้ 2 สมการเนาะ2สมการนี้นะครับ2-12 กับ2-13 นะครับ เราจะเอาเริ่มเอามาใช้งานได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มเอามาใช้งานได้แล้วนะอ่ะคราวนี้มาดูนะครับอาจารย์จะพูดถึงการประยุกต์นะครับ การประยุกต์นะครับใช้นะครับคราวนี้เราจะสามารถประยุกต์ใช้หามุมระหว่างเวกเตอร์ 2 ตัวนะครับ หามุมเวกเตอร์ 2 ตัวได้ ทั้งใน 3 มิติและ 2 มิตินะครับ ทั้งใน 3 มิติและ 2 มิติทีนี้เราดูนะ ถ้าเราสามารถเอาเวกเตอร์ a เวกเตอร์ b นะครับ หารด้วยขนาดของ a คูณขนาดของ b นะครับ อาจารย์เขียนใหม่เป็นตรงนี้ดีกว่า เซตามุมระหว่างเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์ a กับ b นะครับ มันก็จะเท่ากับ arc cos ในวงเล็บเวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b นะครับ ส่วนด้วยขนาดของ a คูณด้วยขนาดของ b นะครับ แบบนี้นะครับ น่าจะเข้าใจมากกว่าเนาะโอเคซึ่งมุมที่ได้เนี่ยมันจะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 180 นะครับซึ่ง ถ้าเกิดเรามี Cartesian vector นะครับ เราก็ สามารถเอาสมการอะไรล่ะ สมการที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมจากตัวนี้มาหาได้เนี่ยนี่ตัวนี้เราหาได้อยู่แล้วนะครับ เราหาได้จาก เอาพจน์ ax คูณ bx บวก ay คูณ by บวก az คูณ bz นะครับ เอามาได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็มาแทนในตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือขนาดของ a กับขนาดของ b ขนาดของ a คืออะไรอ่ะกลับไปดูขนาดของ a คืออะไร ขนาดของ a ก็คือ ax กำลังสองบวก ay กำลังสองบวก az กำลังสองทั้งหมด square root อันนี้ก็คือขนาดของ a นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ได้ขนาดของ a กับของ b อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราสามารถหา Cartesian vector ได้ เราก็เอามันมาคูณกัน แล้วพอแตก cross มันก็จะได้มุมนะครับ มุมเซตาที่เป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ มันจะอยู่ใน 3 มิติแบบไหนก็ช่าง เราก็จะสามารถทำได้นะครับ มาดูต่อนะครับ อาจารย์บอกว่า 2 มันเอามาประยุกต์หาส่วนประกอบของเวกเตอร์ที่ขนานกับเส้นนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจให้ดูรูปภาพประกอบนะครับ เราจะใช้การ dot เพื่อหาส่วนประกอบของแรงที่แตกเข้าไปแนว เส้นต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราเรียนแบบ 2 มิติมันก็ easy เนาะอันนี้เรากำลังหาที่มาของมันว่า เอ้าทำไม F เซตาตัวนี้เวลาเราแตกเข้า เป็น fx fx เราถึงจะเท่ากับ f cos เซตานะครับ เนี่ยนี่กำลังจะเป็นที่มาของมันนะครับ มาจากการ dot นะครับ มาจากการ dot ถ้าเรามีเวกเตอร์ a เวกเตอร์หนึ่งนะครับ เวกเตอร์ a เวกเตอร์หนึ่งนะครับ เวกเตอร์ a นะ เราอยากแตกเข้าไป อยากเขาเรียกว่าการฉาย projection นะ สมมุติว่า เรามีพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ฉายแสงเข้ามาตรงนี้ เงาที่จะเกิดนะ มันก็จะฉาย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 ลงมา ตัวเนี้ยคือเงา มันก็คือการ projection เคยได้ยินคำว่าโปรเจคเตอร์ไหม ที่เราเรียนนั่นแหละ ก็คือการฉายการฉายนี่แหละ การฉายตัวนี้นะครับ เข้ามาโดยที่ฉายตั้งฉากนะ นี่ฉายตั้งฉากด้วยเนี่ยฉายต้องเป็นฉายแนวตั้งฉากเข้ามาด้วยนะครับ แบบนี้นะ เราก็จะได้การแตกแรงเข้ามาในนี้ แต่อันนี้มัน 2 มิติเนาะ มันง่ายนะครับ 2 มิติมันง่าย เราจะแตกยังไง เราจะ projection ยังไงนะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจลึกๆนะครับ เราอยากได้ A ในแกน A เล็กเนี่ย นี่แกน A เล็กนะ นี่แกน A เล็กนะครับ เราอยากจะแตกมันเข้ามาหรือฉายมันเข้ามา เราก็ได้จากอะไรครับ A เล็กตัวนี้มันจะเท่ากับ A ขนาดของ A คูณด้วย ขนาดของ B B คืออะไร B คือ unit vector ขนาดของ unit vector มีค่าเท่ากับ 1 ก็คือคูณกับ 1 เอาสูตรไหนครับอาจารย์ สูตรนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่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 กำลังพูดถึงสูตรนี้นะ กำลังพูดถึงสูตรนี้นะ พูดถึงสูตรนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปต่อ อาจารย์ไปเขียนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เขียนซ้ำอีกทีหนึ่ง a b จะเท่ากับขนาดของ a คูณด้วยขนาดของ b cos เซตานะครับ ซึ่ง a คือตัวนี้ ส่วน b คือ unit vector a unit vector a เล็กนะครับunit vector a เล็กตัวนี้ ซึ่งมันมีขนาดเท่ากับ 1 นะครับ เพราะฉะนั้น cross กัน อันนี้ unit vector นะ มันเคลื่อนมาตรงนี้ก็ได้นะ unit vector a นะครับ มุมที่ได้มีค่าเท่าไหร่ก็ cos เซตา นะครับ cos เซตา เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากแตกมันลงมา มันก็จะได้เป็น เวกเตอร์ a เล็กจะเท่ากับตัด 1 ออกซะนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้แหละ เวกเตอร์ a เล็กเวกเตอร์ a จะเท่ากับขนาดของ a cos เซตา เนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ทีนี้พอเราได้ พอแตกได้แล้วเนาะ แตกลงมาได้แล้วนะ เราแตก projection ลงมาได้ สิ่งที่เราอยากได้อีกคือ เฮ้ย แล้วไอ้ตรงเนี้ย ที่มันตั้งฉาก ตัวเนี้ย มันมีค่าเท่าไหร่ ตอนเนี้ยเราได้สามเหลี่ยม มุมฉากมาแล้วนะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ a เล็ก ตรงนี้มีค่าเท่ากับ a เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ a ที่ตั้งฉาก เห็นไหม สิ่งที่เราได้เนี่ยอาจารย์วงสีแดงไว้ก่อน เรามีตัวนี้ เรามีตัวนี้ มีขนาดของมันแบบนี้นะครับ มีขนาดของมัน อยากรู้ a ที่ตั้งฉากมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะถ้าเกิดเราเขียนสมการพีทาโกรัสจริงๆ a เฉยๆเนี่ย เวกเตอร์ a กำลังสองนะ จะเท่ากับ a เล็กกำลังสองบวกด้วย a ที่ตั้งฉากกำลังสองเนาะ ถ้าอยากได้ a ที่ตั้งฉากเราก็แค่ย้าย a เล็กกำลังสองไปลบ เท่ากับ a ที่ตั้งฉาก กำลังสอง อยากได้ a ที่ตั้งฉากกำลังสองอาจารย์ย้ายสลับด้านสมการนะ สลับกันนะ มันจะได้ดูเข้าใจ มันก็จะได้เท่ากับ square root a กำลังสองลบ a กำลัง a เล็กกำลังสอง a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  จะได้เรียนแล้วจะได้ a นะครับA เยอะๆนะครับ ประมาณนี้เป็นที่มาของมันนะครับ คราวนี้ ไปดูโจทย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปสู่โจทย์ละ ถ้าเราไม่เข้าใจเนาะอาจารย์ใช้เวลาประมาณ 18 นาทีนะครับ เราอาจจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือไม่งั้นก็ไปดูโจทย์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดไปถึงโจทย์แล้วโอ้โห ยังไม่เข้าใจอีก อาจารย์อยากให้กลับมาทบทวนเรื่องนี้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องถัดไปนะ เพราะว่า มันจะได้ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นเวลาเราไปทำข้อสอบเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน แล้วพอหายเหนื่อยแล้วพักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันนะครับ เป็นโจทย์แล้วนะ เดี๋ยวโจทย์อะไรไปดูโจทย์นี้นะครับ ประมาณนี้ โจทย์ประมาณนี้นะครับ โจทย์ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาโจทย์นี้กันเนาะ เป็นเรื่องของ dot product แต่มันเป็น 3 มิติเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะ ใครไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปนี้ซ้ำก่อนให้แน่นๆก่อน แล้วก็มาทำข้อนี้กับอาจารย์ในคลิปต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ พักให้หายเหนื่อย